ถ้าหากเปรียบเทียบร่างกายของเราเหมือนเครื่องจักร ทุกท่านคิดว่า เลือดของเราจะเปรียบเสมือนอะไรครับ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งที่เพจ Lucky Star Hydraulic ผมสัตยารัตน์ตระกูลวิทยาครับแน่นอนครับถ้าหากเปรียบเทียบร่างกายเราเหมือนเครื่องจักร เลือดของเราก็จะเปรียบเสมือนกับน้ำมันไฮดรอลิกนั่นเองนะครับซึ่งน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยมีหน้าที่สำคัญหลักๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งผ่านกำลังนะครับส่งผ่านกำลังส่งยังไงการส่งผ่านกำลังเนี่ยก็คือเหมือนก็คือส่งผ่านกำลังไปทางการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงดันนะครับหรือว่าเป็นความเร็วของตัวอุปกรณ์ทำงานไม่ว่าจะเป็นกระบอกสูบนะครับหรือว่าจะเป็นตัวมอเตอร์ไฮดรอลิกเองนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเป็นการหล่อลื่นนะครับหล่อลื่นยังไงนะครับแน่นอนครับเครื่องจักรเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่มีน้ำมันหล่อลื่นนะครับก็จะไม่สามารถทำงานได้นะครับก็เปรียบเสมือนเลือด เลือดของเราถ้าเราไม่มีเลือดในร่างกายนะครับเราก็ร่างกายเราก็คงจะไม่ทำงานหรือเราก็จะตายนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเป็นการระบายความร้อนคือน้ำมันเนี่ยก็จะรับความร้อนจากการทำงานมานะครับแล้วก็จะมาลงสู่ถังพักนะครับแล้วก็กระจายความร้อนออกสู่ด้านข้างของถังพักนะครับให้ถังพักเนี่ยได้คลายความร้อนของน้ำมันที่ได้รับมาจากการทำงานเนี่ยออกไปนะครับแล้วก็ คือน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยถ้ามีค่าความหนืดที่ดีนะครับก็จะเป็นฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มป้องกันการสึกหรอนะครับหรือว่าป้องกันการรั่วซึม ที่มันจะหยดจะย้อยออกมานะครับถ้าหากน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยสูญเสียค่าความหนืดแล้วนะครับก็จะมีการรั่วซึมออกมานะครับไม่อาจจะเป็นทางข้อต่อต่างๆนะครับหรือว่าปั๊มอาจจะมีเขาเรียกสร้างกำลังไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าน้ำมันเนี่ยไม่มีความหนืดมากพอที่จะสร้างกำลังให้กับระบบนะครับ ซึ่งปัญหาหลักๆของระบบไฮดรอลิกเลยนะครับส่วนใหญ่แล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมาจากสิ่งสกปรกที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำมันนะครับหลายท่านอาจจะมองว่าเนี่ยเป็นเรื่องเล็กนะครับเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้น้ำมันเดี๋ยวเปลี่ยนเปื้อนก็เปลี่ยนเปื้อนก็เปลี่ยนแต่ว่า ถ้าน้ำมันเราสกปรกเนี่ย มันจะไม่ใช่แค่น้ำมันสกปรกอย่างเดียวนะครับมันจะส่งผลไปถึงอุปกรณ์ต่างๆในการทำงานนะครับอาจจะทำให้วาล์วติดขัดนะครับหรือว่าปั๊มเสียหายนะครับเนื่องจากว่ามีสิ่งสกปรกเนี่ยเข้าไปขูดตรงเสื้อปั๊มทำให้ปั๊มเนี่ยรั่วทำให้สร้างแรงดันไม่ได้นะครับจะประมาณนี้เนาะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนทั่วไปเนี่ย จะเขาเรียกอะไรไม่ได้ลง detail หรือไม่ได้ใส่ใจเรื่องความสะอาดของน้ำมันมากพอนะครับอาจจะเป็นมองอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของเล็กๆเป็นสิ่งเล็กๆแค่นั้นเองนะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นปัญหาใหญ่เลยเกี่ยวกับระบบไฮดรอลิกนะครับอย่าลืม เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับการที่น้ำมันไฮดรอลิกสกปรกเนี่ยจะทำให้ระบบของเราเนี่ยมีปัญหาได้ซึ่งสาเหตุที่จะทำให้เขาเรียกว่ามีสิ่งสกปรกเจือปนอยู่ในน้ำมันนะครับก็จะมีหลักๆด้วยกันก็มีการปนเปื้อนอยู่ในระบบเขาเรียกว่าการปนเปื้อนจากภายในนะครับแล้วก็การปนเปื้อนจากภายนอกซึ่งการปนเปื้อนจากภายนอกเนี่ยมาอย่างไงนะครับก็จะมาจากฝุ่นละอองต่างๆนะครับที่ว่าจะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนผ่านเข้าถังมานะครับเพราะว่าให้เรานึกถึงเหมือนเราดูดนมกล่องอะถ้าสมมุติว่าเราดูดโดยที่มันไม่มีอากาศเข้าไปเนี่ยกล่องมันก็จะแฟบถูกไหมครับเหมือนกันครับถังไฮดรอลิกถ้าสมมุติว่ามันไม่มีอากาศถ่ายเทเข้าไปเนี่ยคือมันก็จะเกิดเสียงดังนะครับเกิดหอนเหล็กมันคงเหล็กมันคงไม่ยุบเหมือนกล่องนมอยู่แล้วแต่มันจะเกิดเสียงดังเสียงหอนวูนวูนวูนที่เราเคยได้ยินกันนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าสมมุติว่ามีไอตัวอากาศที่ผ่านเข้าไปเนี่ยถ้าอากาศไม่สะอาดเนี่ยตัวฝุ่นละอองที่ไปกับอากาศเนี่ยอาจจะเล็กมากเลยมันก็จะไปเกาะอยู่ในตามถังหรือว่าไปผสมกับน้ำมันนะครับแล้วก็จะไหลเวียนเข้าไปในระบบไหลเวียนเข้าไปในระบบนะครับก็จะทำให้ตัววาล์วหรือตัวปั๊มเนี่ยเกิดความเสียหายได้นะครับ หรือว่า อาจจะเกิดจากการถอดมา maintenance หรือการซ่อมบำรุงนะครับอาจจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับแล้วก็พอเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเสร็จก่อนที่เราจะเติมน้ำมันกลับไปใหม่เนี่ยเราอาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนทำความสะอาดถังได้ไม่ไม่หมดอ่ะไม่ละเอียดอ่าเขาเรียกว่าอะไรทำความสะอาดถังได้ไม่สะอาดมากพอนะประมาณนั้นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือการที่เราทำความสะอาดก่อนที่เราจะเริ่มรันระบบครั้งแรกเนี่ยอาจจะทำให้สะอาดเพียงพอนะครับเนื่องจากว่าอาจจะมีเศษเศษรอยเชื่อมหรือว่าเศษการที่เราเจาะถังมีเศษขุยอะไรต่างๆนะครับหรืออาจจะเป็นเศษผ้าที่เราทำความสะอาดเนี่ยที่มันอาจจะติดอยู่ในถังแล้วเราทำความสะอาดไม่มากพอหรือว่าเก็บออกได้ไม่หมดนะครับอพอเราเริ่มรันระบบครั้งแรกปุ๊บเนี่ย ปั๊มเนี่ยก็จะดูดน้ำมันเข้าไปแล้วก็จะอาจจะมีสิ่งสกปรกเนี่ยเจือปนเข้าไปได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรปนเปื้อนภายในนะครับซึ่งการปนเปื้อนภายในเนี่ย จะมาได้จากไหนถ้าสมมุติในกรณีที่เราทำความสะอาดเรามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าเราเนี่ยทำความสะอาดภายในถังแบบเลื่อมมากเรียกว่าถือว่าเกรดแบบ high grade เลย high premium ทำความสะอาดถังแบบเป๊ะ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 ไม่มีผิดพลาดไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเลยนะครับมันก็จะมีการเขาเรียกว่าการปนเปื้อนจากภายในซึ่งการปนเปื้อนจากภายในเนี่ยก็จะ เขาเรียกว่ามาจากไหนการปนเปื้อนจากภายในก็คือการสึกหรอของอุปกรณ์ต่างๆนะครับอาจจะเป็นบ่าวาล์วอาจจะจากสมมุติว่าอ่าสมมุติว่าเป็นบ่าวาล์วเนาะหรือว่า spool ของ solenoid valve นะครับเวลามันเคลื่อนไปกึกกักกึกกักกึกกักตอนมันทำงานเนี่ย เขาเรียกว่าพอมันสีกันเนาะเหล็กมันสีกันไปถูกันไปถูกันมาแรงที่มันกระทำเนี่ยแรงดันที่แบบเขาเรียกว่าแรงดันที่มันได้รับนะครับก็อาจจะความร้อนที่มันได้รับอะไรพวกนี้ครับอาจจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบ พวกเศษพวกอะไรที่แบบผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาเรียกว่าทำให้เนื้อมันเนี่ยค่อยๆสึกออกมาแล้วก็ไอ้พวกตัวนั้นแหละมันก็จะมาปนเปื้อนอยู่ในระบบนะครับก็จะแบบวนไปวนมาอยู่ในระบบนั่นเองนะครับมันก็จะ เกิดการเจือปนได้นะครับผมซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมีกรองอยู่ในระบบอยู่แล้วนะครับซึ่งกรองในระบบเนี่ยก็นี่ครับตามนี้เลยนะครับหรือจะมีอีกตัวหนึ่งเป็น suction filter นี่จะเป็นตัวนี้ ซึ่งเจ้าตัวกรองในระบบเนี่ยมันก็จะสามารถช่วยกรองนะครับกรองสิ่งสกปรกได้ในระดับหนึ่งนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นตัวฝาเติมนะครับตัวฝาเติมตรงนี้นะครับก็สามารถกรองกรองได้กรองได้ประมาณ น่าจะไม่แน่ใจน่าจะสี่สิบไมครอนหรือยังไงประมาณนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัวฝาเติมเนี่ยนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันจะมีตัวกรองอากาศในตัวอยู่แล้วนะครับบางคนบอกว่าฝาเติมเนี่ยเอาไว้เติมเอาไว้กรองพวกสิ่งสกปรกน้ำมันอย่างเดียวนะครับไม่ใช่นะครับตัวฝาเติมเนี่ยมันสามารถกรองอากาศได้ด้วยนะครับอากาศที่มันจะผ่านมันจะผ่านเข้าร่องตามนี้เวลาเราติดฝาเติมใช่ไหมเราจะติดงี้ แบบอย่างเงี้ย เนี่ยตัวนี้มันก็จะอยู่ในถังใช่ไหมเราก็ยึดอย่างนี้ใช่ปะปุ๊บตัวอากงอากาศมันก็จะผ่านเข้าเนี่ยครับผ่านเข้าร่อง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 ตามนี้นะครับแล้วก็ไป เรียกว่าไปผ่านอ่าผ่านกองข้างในนะครับแล้วก็กองตัวนี้ก็จะเหมือนเป็นกองอากาศในตัวนะครับส่งระบายอากาศในถังลงไปนะครับแล้วก็ตัวต่อไปนะครับอ่าก็จะเป็นกรองขาดูดนะครับกรองขาดูดหรือ suction filter นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยกรองกรองได้อยู่ที่ประมาณอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบไมครอนนะครับกรองขาดูดได้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบไมครอนนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นกรองขากลับ ซึ่งกรองขากลับเนี่ยก็คือกลับมาจากระบบการทำงานนะครับก็คือพอหลังจากที่เราดูดเข้าไปแล้วเนาะเราก็ไปส่งทำงานผ่านอุปกรณ์ต่างๆผ่านอุปกรณ์ทำงานมอเตอร์ไฮดรอลิกกระบอกสูบไฮดรอลิกนะครับแล้วก็พอมันจะกลับถังพักเนี่ยเราก็จะมีตัวเนี้ยตัว return filter นะครับหรือว่ากรองขากลับเนี่ยหนึ่งตัวเพื่อดักสิ่งสกปรกอย่างที่ผมบอกเขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกว่าไอการเจือปนภายในระบบอะนะครับที่ว่าอาจจะเกิดจากวาล์วหรือเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีกรองตัว return filter เนี่ย ช่วยช่วยดักอากาศขาไอ้ไม่ใช่ดักอากาศดักสิ่งสกปรกขากลับก่อนที่จะลงสู่ถังพักน้ำมันนั่นเองนะครับผมส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวตัว Air Bleed นะครับหรือว่าตัวกรองอากาศนะครับชื่อของมันเลยก็คือ Air Bleed Filter นะครับเจ้าตัวนี้ทำหน้าที่กรองอากาศที่ผมบอกได้บอกไปแล้วนะครับไอ้กรองอากาศที่ว่าอากาศที่มันจะไหลเข้าระบบเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัวนี้แหละมันจะคล้ายๆกับตัวฝาเติมแต่เจ้าตัวนี้มันจะสามารถกรองอากาศได้เขาเรียกละเอียดถึงยี่สิบห้าไมครอนเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับยี่สิบห้าไมครอนซึ่ง สมมุติว่าในกรณีที่ เราบอกว่าเรามีตัวกรองอากาศเขาเรียกว่านะตัวกรองภายในระบบแล้วนะครับแต่มันอาจจะไม่เพียงพอนะครับเราก็เลยเขาเรียกว่าอะไรนะอาจจะไม่เพียงพอต่อพวกสิ่งสกปรกที่มันเกิดขึ้นนะครับเราก็จะมีอีกตัวกรองอีกตัวหนึ่งนะครับตัวกรองอีกแบบหนึ่งนะครับที่ซึ่งสามารถช่วย ลดภาระตัวกรองในระบบได้นะครับก็คือเจ้าตัวกรองอ่าเขาเรียกว่าอะไรตัวกรองแบบนอกระบบนั่นเองนะครับซึ่งตัวกรองแบบนอกระบบเนี่ยอ่าตัวตัวกรองแบบนอกระบบเนี่ยคืออะไรนะครับ ก็คือเป็นการเอาน้ำมันเนี่ยครับออกมา flushing นะครับออกมา flushing นอกระบบเลยนะครับผมเจ้าตัวกรองนอกระบบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็คืออ่าหรือว่าทาง Lucky Star ก็จะเรียกว่ารถอ่าปรับปรุงคุณภาพน้ำมันนะครับผมเจ้าตัวรถปรับปรุงคุณภาพน้ำมันเนี่ยนะครับ อ่าเราก็จะ เขาเรียกว่าอะไรประโยชน์ของมันประโยชน์ของตัวรถปรับปรุงคุณภาพน้ำมันเนี่ย ดีมากเลยนะครับคือมันจะช่วยเราเนี่ยประหยัดเวลานะครับประหยัดแรงนะครับในการที่เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับคือการใช้งานของมันนะครับเวลาเราเวลาเราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันหรือเราจะ flushing น้ำมันเนี่ยครับเราก็ดูดน้ำมันเนาะดูดดูดน้ำมันปุ๊บเอามา flushing นะครับผ่านกรองขาดูดนะครับกรองซึ่งกรองตัวนี้ก็จะสามารถรับได้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบไมครอนเนาะ สามารถเขาเรียกว่าอะไรจับสิ่งสกปรกได้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบไมครอนพอหลังจากที่ผ่านเข้ามาปุ๊บแล้วส่งกลับไปนะครับส่งกลับไปตัวนี้จะผ่านกรองเขาเรียกกรอง return filter นะครับหรือหรือว่ากรองขากลับซึ่งตัวเนี้ย จะสามารถกรองได้อยู่ที่สิบไมครอนซึ่งกรองขากลับเนี่ยก็จะมีให้เลือกอยู่ที่สิบไมครอนกับยี่สิบห้าไมครอนนะครับก็อยู่ที่ความละเอียดที่ลูกค้าต้องการนะครับถ้าเลือกเป็นยี่สิบห้าไมครอนเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนให้ได้เนื่องจากว่าโดยปกติแล้วนะครับเจ้าตัวรถดูดของเราเนี่ยเราจะติดให้ที่กรองสิบไมครอนกรองขากลับสิบไมครอน นะครับซึ่ง กรองนอกระบบเนี่ย มันจะช่วยให้เรานะครับสะดวกนะครับสะดวกในการเคลื่อนย้ายนะครับสะดวกในการเขาเรียกกรองน้ำมันนะครับหรือว่าลดภาระกรองในระบบนะครับ เนี่ยครับกรองกรองตัวนี้นะครับกรองตัวนี้จะเป็นกรองขาเขาเรียกอะไรขากรองขาดูดนะครับตอนที่เราดูดน้ำมันเพื่อเราจะ flushing ตัวนี้จะสามารถ ถอดมาล้างได้นะครับวิธีการถอดก็ผมไม่แน่ใจมันถอดอ่าถอดได้ ไม่แน่ใจว่ามันจะแน่นไปหรือเปล่านะครับอ่าตัวนี้เวลาถอดลงมานะครับมันจะมีแม่เหล็กอยู่ในตัวนะครับตัวนี้จะมีแม่เหล็กเพื่อจับพวกสิ่งสกปรกพวกเศษที่มันเป็นเขาเรียกเศษเหล็กใหญ่ๆแบบว่าเห็นได้ชัดอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะจับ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 ไว้ข้างล่างเลยแล้วกรองตัวนี้มันสามารถถอดมาล้างได้นะครับถอดมาล้างล้างล้างได้คือสามารถใช้ได้เรื่อยๆอ่ะคือพอมันพี่เห็นมันตันใช่ไหมพี่ก็ถอดออกมาล้างถอดเนี่ยเอาไอ้ตัวเนี้ยออกมาล้างเนี่ยเทออกล้างให้สะอาดให้มันใสอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วพี่ก็ เอาตัวกรองมาล้างซึ่งไอ้ตัวกรองตัวนี้ก็ล้างได้เรื่อยๆจนกว่ามันจะเปื่อยหรือมันจะขาดนะครับก็คือเราจะสามารถล้างได้เรื่อยๆเลยนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นไอ้ตัว return filter หรือกรองขากลับเนี่ยซึ่งตัว return filter เนี่ยตัวเนี้ยให้เราสังโดยปกติแล้วรถดูดของผมเนี่ยมันก็จะมีตัวเกจตัวนี้ให้อยู่แล้วซึ่งเกจตัวเนี้ยถ้าสมมุติว่ามันไม่ตันอย่างที่ผมเคยได้อธิบายไปแล้วถ้าสมมุติว่ามันไม่ตันมันก็จะเป็นเกจสีเขียวนะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าเข็มเนี่ยตีขึ้นมาถึงสีเหลืองเมื่อไหร่ให้พี่เตรียมซื้อกรองไว้ได้เลยนะครับพอมันตีถึงสีแดงปุ๊บถอดออกแล้วเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปเลยกรอง Return Filter นี่ไม่สามารถล้างได้นะครับคือถ้าสมมุติว่ามันตันเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนเมื่อนั้นนั่นเองครับซึ่ง รุ่นรุ่นของเจ้าตัวรถดูดน้ำมันเนี่ยเรามี standard อยู่ด้วยกันสามรุ่นนะครับก็จะมีรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด ลิตรนะครับรุ่น สามสิบหก ลิตร แล้วก็รุ่น สี่สิบเจ็ด ลิตรต่อนาทีซึ่ง รุ่น สี่สิบเจ็ด ลิตรเนี่ยก็จะมีขนาดปั๊มนะครับแล้วก็ขนาดกรองที่ใหญ่นะครับคือ ในกรณีที่สมมุติว่างานของพี่เนี่ยถังเขาเรียกถังชุดต้นกำลังของพี่เนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับมีขนาดสี่สมมุติว่ามีขนาดสี่ร้อยลิตรนะ ถ้าสมมุติว่าพี่ใช้ถังขนาดสี่ร้อยลิตรนะครับแล้วพี่เอาตัวยี่สิบเจ็ดลิตรต่อนาทีไปดูดไป flushing น้ำมันเนี่ยกว่าจะวนครบถังเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณประมาณสิบห้านาทีนะครับเป็นการคำนวณโดยคร่าวๆนะประมาณสิบห้านาทีถ้าสมมุติว่าพี่ใช้รถดูดขนาดใหญ่เลยขนาดสี่สิบเจ็ดลิตรเลยนะครับไปใช้งานกับ ถังสี่ร้อยลิตรไปการ flushing น้ำมันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเก้านาทีนั่นคือนั่นคือเวลาที่เขาเรียกว่าเวลาที่เราคำนวณตามตามตามระบบนะตาม step ของมันแต่เวลาการทำงานจริงๆแล้วเนี่ย พี่ต้องรู้ไว้นะครับว่าเขาเรียกว่าอะไรที่ผมบอกไว้ว่าถ้าใช้ตัวเล็กสิบห้านาทีใช้เวลาสิบห้านาทีเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะใช้เวลานานกว่านั้นอาจจะเพิ่มมาสักประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับเนื่องจากว่า เวลาเราดูดน้ำมันถ้าสมมติเขาบอกว่ายี่สิบเจ็ดนาทีเนี่ยคือการที่ปั๊มเนี่ยวิ่งตัวเปล่าดูดน้ำมันแล้วส่งออกไปเลยเนี่ยได้ยี่สิบเจ็ดนาทีแน่นอนแต่ว่าของเราเนี่ยกว่ามันจะผ่านกองถูกไหมครับผ่านกองมาปุ๊บไหนกว่าจะไปผ่านกองขาออกอีกนะครับซึ่งมันมีค่าความละเอียดมากนะครับ พวกดูดเข้ามาปุ๊บกว่าจะผ่านใช่ไหมครับกว่าจะออกไปปุ๊บแล้วไหนกองในกรณีแบบกองจะตันอีกในอนาคตที่เราจะใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะตันขึ้นตันขึ้นเวลาที่เราคำนวณไว้เนี่ยมันก็จะยืดออกไปนะครับได้ถึงสามนาทีห้านาทีหรือว่าถ้ากองตันมากๆจริงๆอาจจะมีมากกว่านั้นเป็นเจ็ดนาทีถึงสิบนาทีเลยนะครับ ซึ่ง ความละเอียดของมันเนี่ยอย่างที่ผมบอกแล้วไอ้ตัวเนี้ยมีให้เลือกอยู่ที่ สิบ ไมครอนกับ ยี่สิบห้า ไมครอน ถ้าสมมุติว่าตัว สิบ ไมครอนเนี่ยมันจะละเอียดหน่อย แต่ว่าเขาเรียกว่าได้ค่าความสะอาดของน้ำมันมาก แต่ว่าก็ต้องยอมแลกเปลี่ยนมาที่ว่าน้ำมันเนี่ยก็ไอตัวกรองเนี่ยก็อาจจะตันไวนะครับ เนื่องจากมันจับตัวสิ่งสกปรกเนี่ยได้เยอะมากเลยนะครับ ถึงขนาดว่าต่ำกว่า สิบ ไมครอน ซึ่งเจ้าตัวรถดูดของเราเนี่ยนะครับที่ไฟเขาเรียกว่าไฟ standard ของเราที่ทำขึ้นมานะครับก็จะเป็นไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ องศาไม่ใช่ สองร้อยยี่สิบ องศาโทษทีครับจะเป็น สองร้อยยี่สิบ วัตต์คือเสียบปลั๊กปุ๊บกดปุ่มเปิดได้เลยเนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้ดูนี่นะครับ ปึ๊บ นี่กดปุ่มเปิดตรงนี้ได้เลยเปิดปิดตรงนี้ได้เลยหลังจากที่เราเสียบปลั๊กนะครับ ปึ๊บอ่ะนี่เห็นไหมผมทำปลั๊กมาให้เรียบร้อย เสียบปลั๊กปุ๊บเปิด on ดูดเลย พอดูดเสร็จ flushing เสร็จกด off ปิดเลยนะครับหรือว่าในกรณีที่ถ้าสมมุติว่า ลูกค้าอยากได้เป็นไฟเขาเรียกไฟโรงงานนะครับไฟสามร้อยแปดสิบหรืออะไรเงี้ยก็สามารถบอกได้นะครับเราสามารถทำขึ้นมาตามสเปคลูกค้าได้หรือว่าลูกค้าอยากจะได้ รถดูดที่มีขนาดลิตรเนี่ยมากกว่านี้นะครับซึ่ง standard ของเราอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเนาะยี่สิบเจ็ด สามสิบหกแล้วก็สี่สิบเจ็ดซึ่งถ้าหากลูกค้าอยากได้ ให้มันเร็วกว่านี้มากกว่านี้เพิ่มแรงมอเตอร์เพิ่มปั๊มอะไรเงี้ยก็สามารถ ที่จะบอกได้นะครับบอกได้ว่าอยากจะได้ใหญ่กว่านี้อยากจะได้อะไรอย่างนี้นะครับก็บอกได้เลยซึ่งโดยสเปคทั่วไปแล้วของเราเนี่ยก็จะเป็นแค่กรองน้ำมันเนาะกรองสิ่งสกปรกออกจากน้ำมันในกรณีที่ พี่เนี่ยอยากจะได้กรองน้ำด้วยกรองอะไรด้วยเนี่ยก็สามารถบอกได้นะครับเราสามารถเปลี่ยนจากกรองน้ำมันเนี่ยติดตั้งเป็นกรองน้ำแยกขึ้นมาได้สามารถกรองความชื้นออกจากน้ำมันได้นะครับซึ่งรถดูดของเราเนี่ย คือดูดน้ำมันถ่ายน้ำมันนะครับแล้วก็กรองน้ำมันนะครับสามารถกรองน้ำมันได้เขาเรียกว่าสะดวกรวดเร็วคือพี่ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรกว่าจะเอาน้ำมันเข้ากว่าจะน้ำมันออกคือ เขาเรียกว่าถ้าเราไม่มีรถดูดเนาะเราเราจะเติมน้ำมันเข้าระบบหรือจะเอาน้ำมันออกจากตัวระบบเนี่ยเราก็ต้องยกต้องใช้กำลังมากลำบากไหนจะ นู่นนี่นั่นไหนจะยกฝาขึ้นมาไหนจะเอาน้ำมันออกไหนจะเอาน้ำมันเข้าถ้าเจ้าได้เจ้าตัวรถดูดนี้ไปนะพี่หรือรถ flushing ตัวนี้ไปนะผมบอกเลยว่าเขาเรียกว่าอะไรการทำงานของพี่เนี่ยมันจะสะดวกขึ้นมากเลยนะครับจะสะดวกขึ้นประหยัดเวลานะครับประหยัดแรงนะครับสะดวกต่อการเคลื่อนย้ายนะครับแล้วก็น้ำมันเนี่ยมันจะไม่ระหกเลอะเทอะเนื่องจากว่า เราดูดมันก็ผ่านสายอยู่แล้วเนาะแล้วก็เวลาเราจะเก็บสายอะไรเงี้ยเราก็จะมีถาดรองน้ำมันข้างล่างซึ่งตัวนี้น้ำมันก็จะไม่หกเลอะเทอะตามพื้นนะครับยิ่งถ้าในกรณีถ้า โรงงานของพี่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเหมือนคล้ายๆโรงงานทำเกี่ยวกับอาหารนะครับผลิตอาหารอะไรประมาณนี้ ซึ่ง ความสกปรกเนี่ย sensitive มากเลยนะครับถ้ามี สิ่งสกปรกในนั้นเนี่ยอาจจะเข้าไปเจือปนกับอาหารที่เรากำลังผลิตหรืออะไรเงี้ยนะครับซึ่ง กรองแล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้จะช่วย save กรองในระบบนะครับเนื่องจากว่ากรองในระบบอะถ้าเราไม่มีตัวกรองนอกระบบเลยนะครับตัวกรองในระบบเนี่ยก็คือจะ run ตลอดเวลาคือถูกใช้งานตลอดเวลาถูกกรองตลอดเวลานะครับเจ้าตัวเนี้ยมันก็จะต้องทำให้ตัวกรองในระบบเนี่ยถูกเปลี่ยนบ่อยขึ้นซึ่งถ้าเราเปลี่ยนบ่อยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะเขามีค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับแล้วก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรการใช้แรงงานที่สูงเนื่องจากว่าเราเนี่ยกว่าจะยกฝาถังขึ้นมาได้นะครับกว่าจะถอดกรองออกกว่าจะอะไรเนี่ยคือมันมีความเสี่ยงต่อสิ่งสกปรกนะครับเพราะว่า เนื่องจากว่าเรายกฝาถังขึ้นมาครั้งหนึ่งเนี่ยสิ่งสกปรกต่างๆมันอาจจะเข้าไปได้นะครับต่ออุปกรณ์นะครับอาจจะเกิดความเสียหายนะครับฝุ่นเข้าไปเนาะหรือว่าทำความสะอาดถังไม่เพียงพอนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วข้างต้นซึ่งถ้าสมมุติว่ามันเกิดในกรณีนั้นๆเนี่ยคือมันไม่ใช่แค่ว่า มีสิ่งปนเปื้อนในน้ำมันแล้วคือมันจะทั้งเสียเวลาโอ้โหไหนจะยกขึ้นยกเข้ายกออกกะว่าจะทำให้มันสะอาดที่ไหนได้ไม่สะอาดซะงั้นเราจับตัวนี้เข้าไปดูดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจบเลยนะครับซึ่ง อย่างที่ผมได้พูดมาแล้วว่ามันกรองสิบ สิบไมครอนยี่สิบห้าไมครอนอย่างเงี้ยหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยไอไมครอนเนี่ยมันดูยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปพูดถึงเจ้าตัวเขาเรียกว่าอะไรช่องว่างต่างๆก่อนนะครับ อย่างตัว vane pump เนี่ยถ้าตัว vane pump ที่เราคุยคุยกันก่อนหน้านั้นเนาะเจ้าตัว vane pump เนี่ยมันสามารถเขาเรียกว่าอะไรนะสามารถปล่อยปล่อยปล่อยผ่านได้เขาเรียกปล่อยเขาเรียกว่าสิ่งเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามีช่องมีช่องให้เขาเรียกว่าวัสดุที่ไหลผ่านนะครับช่องว่างเนี่ย จะมีช่องว่างให้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง ไมครอนเท่านั้นเองนะครับส่วนถ้าเป็นเกียร์ปั๊มเนี่ยก็จะมีช่องว่างให้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับถึง ห้า ไมครอนนะครับส่วนถ้าเป็น piston pump หรือปั๊มแบบปั๊มแบบแบบปั๊มแบบลูกสูบเนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้า ไมครอนถึง สี่สิบ ไมครอนนะครับซึ่งหนึ่งไมครอนเนี่ยหลายคนจะ อาจจะยังสงสัยว่า หนึ่ง ไมครอนเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่ง ไมครอนเนี่ยมีค่าเป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่งพัน มิลนะครับก็คือเอาจำนวน หนึ่งพัน มิลเนี่ยมาแยกออกเป็นพันส่วนนะครับ ก็คือไอ้หนึ่งไมครอนเนี่ยก็จะเป็นแค่หนึ่งส่วนพันเท่านั้นเองนะครับของมิลลิเมตรนะครับซึ่ง โดยทั่วๆไปแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าเราเปรียบเทียบตามเขาเรียกแบบเปรียบเทียบค่าค่าไมครอนนะถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเป็นแป้งฝุ่นนะครับแป้งฝุ่นที่ไว้ทาเด็กหรือว่าทาหน้าเราเนี่ยพวกเนี้ยแป้งเนี่ยจะมีค่าความละเอียดอยู่ที่สิบไมครอนนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยลูกตาของเราเนี่ยตาของเราเนี่ยสามารถมองสิ่งเขาเรียกว่าสิ่งที่เล็กที่สุดนะครับที่เราสามารถมองเห็นเนี่ยจะอยู่ที่สี่สิบไมครอนนะครับผมซึ่งถ้าเป็นเขาเรียกเป็นฝุ่นละอองแป้งแบบปลิวมาเม็ดเดียวอ่ะวิววิววิวอย่างเงี้ยเราก็จะไม่สามารถมองเห็นตัวนี้ได้นะครับซึ่ง ถ้าเป็นเส้นผมของเรานะครับในกรณีที่เป็นเส้นผมของเรานะครับก็จะอยู่ที่ถ้าผมจำไม่ผิดก็อยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ไมครอนนะครับอยู่ที่ว่าคนผมบางหรือผมหนาเนาะก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับซึ่งตาเราเนี่ยมองเห็นที่ สี่สิบ ไมครอนเห็นไหมครับถ้าสมมุติว่าพี่ไม่ติดกรองเขาเรียกว่าถ้าพี่ไม่ติดกรองขากลับหรือไม่ติด return filter อย่างที่ผมบอกเจ้าตัวเนี้ยเนี่ยซึ่งมันกรองได้ละเอียดถึง สิบ ไมครอนนะครับถ้าถ้าเป็นตัวนี้นะถ้าเป็นตัวนี้จะอยู่ที่ สิบ ไมครอนนะครับหรือว่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ไมครอน มาให้ดูนะครับเนี่ยถ้าเป็นตัวนี้ก็จะอยู่ที่สิบ ยี่สิบห้าไมครอน ซึ่งถ้ากรองถ้าพี่ใช้ตัวสิบไมครอนเนี่ยมันกรองได้ละเอียดถึงขนาดฝุ่นแป้งเห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกแต่ถ้าผมพี่ไม่ติดเลยไม่ติดแม้กระทั่งยี่สิบห้าไมครอนอ่ะมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรค่าความละเอียดมันก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบไมครอนเท่านั้นเท่ากับกรองขาดูดที่พี่ดูดขึ้นมาในระบบนั่นหมายความว่า หนึ่งร้อยห้าสิบไมครอนเหมือนเปรียบเปรียบเทียบเสมือนเส้นผมประมาณสองเส้นสามเส้นอ่ะมัดรวมๆกันเงี้ยแล้วมันไปวิ่งผ่านระบบของพี่อยู่ตลอดเวลามันก็จะเกิดทำให้เขาเรียกว่าระบบของพี่เกิด การสึกหรอนะครับเขาเรียกว่าอะไรเสียหายได้นะครับผมถ้ายิ่งละเอียดยิ่งดีพี่ยิ่งถ้ากรองได้ละเอียดยิ่งดีนะครับมันจะ คือ มันจะรักษาเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะรักษา spool นะครับมันจะรักษา spool รักษาอุปอุป spool เขาเรียก spool การทำงานของวาล์วเนาะมันจะรักษา ไม่ให้ spool เนี่ยพังง่ายเสียง่ายหรือว่าปั๊มเนี่ยเกิดการสึกหรอง่ายนะครับถ้าหากว่าไม่ติดแล้วนะครับถ้าหากว่าไม่ติด return filter หรืออะไรพวกนี้หรือว่าไม่มีกรองที่เขาเรียกว่าที่ดีมากพอนะครับอุปกรณ์เราก็จะเสียหายเนาะอาจจะเป็นวาล์วนะครับ spool เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรสมมุติว่าเป็น poppet valve อะไรเงี้ยคือวาล์วหรือ pilot pilot อย่างเงี้ยคือถ้าสมมุติว่าวาล์วมันมานั่งไม่สนิทอะนั่งบ่าไม่สนิทปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดเขาเรียกว่าเกิดการตกหรือการอะไรเนี่ยได้อย่างที่ผมได้พูดไปแล้วในคลิปก่อนๆนั้นนะครับผมถ้าสมมุติว่าค่าความสะอาดไม่พอจริงนะครับทำให้สิ่งสกปรกเนี่ยไปอุดตันอยู่ตรงบ่าวาล์วอะไรเนี่ยมันก็การทำงานของเราเนี่ยก็จะไม่ราบรื่นนะครับอาจจะถ้าสมมุติว่าไม่ใช่ pilot check นะครับหรือว่าเป็นที่ solenoid อะไรเงี้ยเขาเรียกว่าวาล์วพอวาล์วมันเปิดไม่สุดเงี้ยน้ำมันมันก็วิ่งไม่สุดพอมันวิ่งไม่สุดปุ๊บเนี่ยเหมือนแบบการทำงานของเราเนี่ยมันก็จะได้ไม่ตามตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับงานมีปัญหาระบบมีปัญหาอาจจะหลายคนอาจจะมองข้ามเรื่องน้ำมันไปนะครับตอนอาจจะเป็นเอ้ยวาล์วไม่ดีนู่นนี่นั่นแต่ลืมมองข้ามไปว่าน้ำมันของท่านเนี่ยได้สะอาดหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับเจ้าตัว รถ flushing น้ำมันนะครับมีมีประโยชน์มากนะครับช่วยทำให้เขาเรียกว่าอะไรรักษาระบบของพี่เนี่ยให้มันใช้งานได้นานขึ้นนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมนะครับไปชมวิธีการใช้นะครับวิธีการใช้ที่ถูกต้องนะครับวิธีการใช้ตัวรถ flushing น้ำมันที่ถูกต้องนะครับว่าใช้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับเชิญ และนี่ก็คือการสาธิตวิธีการใช้รถปรับปรุงคุณภาพน้ำมันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับถ้าใครติดตามทางเพจ Facebook ของเรานะครับก็จะเห็นได้ว่าไอ้ถังตัวเนี้ยก็เพิ่งจะผลิตเสร็จนะครับผลิตเสร็จเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ถังตัวนี้ก็จะมีขนาดสามร้อยลิตรนะครับผมซึ่งถังตัวนี้เราก็กำลังจะรันระบบนะครับเพื่อ test ก่อนส่งลูกค้าพอดีนะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าเราไม่มีนะครับเราไม่มีตัวรถปรับปรุงคุณภาพน้ำมันนะครับหรือรถ flushing น้ำมันเนี่ยการที่เราจะนำน้ำมันเข้าสู่ถังเนี่ยเราก็อาจจะต้องยกนะครับยกถังเทนะครับมีกรวยถังเทซึ่งมันอาจจะทำให้ น้ำมันเนี่ยหกเลอะเทอะได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้ารถตัวนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะใช้รถตัวนี้ขั้นแรกเลยเราต้องเสียบปลั๊กก่อนนะครับซึ่งผมเสียบปลั๊กไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เราเอาท่อดูดนะครับใส่เข้าไปในถังน้ำมันที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วก็ท่อส่งนะครับก็ใส่กับชุดต้นกำลังนะครับที่เราจะต้องการนำน้ำมันเข้าไปนะครับข้อสังเกตเลยนะครับวิธีการจะดูว่าฝั่งไหนเป็นท่อดูดท่อส่งนะครับซึ่งแน่นอนอยู่แล้วที่ผมบอกไว้กองขาดูดนะครับจะเป็นสีฟ้านะครับ ซึ่งท่อที่ต่อกับกองขาดูดนะครับท่อนั้นก็จะเป็นท่อขาดูดนั่นเองนะครับผมก็เอาไอ้ตัวท่อขาดูดเนี่ยใส่เข้าไปกับถังน้ำมันนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับที่เตรียมจะเป็นน้ำมันใหม่ที่เตรียมจะเอาเข้าถังนะครับ ส่วนกองขากลับนะครับไอ้ส่วนฝั่งขากลับเนี่ยหรือสายที่จะส่งเข้าถังเนี่ยก็จะอยู่ที่กองขากลับอย่างที่ผมได้บอกไว้เลยนะครับเจ้าตัวนี้เราก็เอาไปใส่ถังพักนั่นเองนะครับแค่นั้นเองเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับพอเราเซตระบบเรียบร้อยนะครับเตรียมจะ flushing น้ำมันหรือเตรียมจะถ่ายน้ำมันปุ๊บเราก็มาเปิดสวิตช์นะครับสวิตช์ที่ผมได้ให้ดูไปแล้วนะครับตัวนี้นี่เองนะครับเรากด on ทำงานได้เลยนะครับคอยดูปุ๊บ เห็นไหมครับ อ่า ปุ๊บเราก็ปล่อยน้ำมันไหล run ไปสักพักหนึ่งนะครับผม เออเห็นไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ถังเนี่ยยกเทใส่กลวยนะครับถ้าเราไม่มีตัวเนี้ยนะครับน้ำมันก็อาจจะหกเลอะเทอะได้นะครับ ส่วนถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยใช้รถตัวนี้เห็นไหมครับจะไม่มีน้ำมันหกเลอะเทอะเลยนะครับน้ำมันก็จะวิ่งผ่านสายลง สู่ถังชุดต้นกำลังของเรานะครับซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับตัวนี้เห็นไหมครับถ้าน้ำมันอยู่ในเกณฑ์ที่สะอาดเห็นไหมครับตัวเข็มนะครับก็จะวิ่งอยู่แค่เล้งสีเขียวเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าว่าเข็มเนี่ยได้วิ่งมาถึงสีเหลืองแล้วนะครับหรือว่าครึ่งกึ่งกลางของตัวตัวเกจวัดความสกปรกแล้วเนี่ยให้พี่เนี่ยเตรียมเขาเรียกว่าอะไรนะเตรียมซื้อตัวกรองมาเพื่อ support ในการเปลี่ยนได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าถึงสีแดงแล้วนั่นหมายความว่าเราถอดแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับอ่าสมมุติว่า ขออนุญาตปิดเครื่องก่อนเนาะสมมุติว่าเราเขาเรียกว่าอะไรเติมน้ำมันได้เพียงพอในระดับหนึ่งแล้วที่จะเตรียมจะ test แล้วนะครับพอเราทำเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็เอาสายออกนะครับสายยกเก็บเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ยกถังไป test ได้เลยนะครับซึ่งเจ้าตัวรถดูดน้ำมันของเราเนี่ยนะครับก็จะมีนะครับเขาเรียกว่ามีอ่าเขาเรียกมีสามเบอร์ด้วยกันหลักๆที่เป็น standard นะครับก็จะเป็นมีเบอร์ยี่สิบเจ็ดลิตรนะครับแล้วก็เบอร์สามสิบหกลิตรนะครับแล้วก็เป็นเบอร์สี่สิบเจ็ดลิตรนะครับซึ่งในกรณีนี้ถ้าสมมุติว่าลูกค้านะครับต้องการที่จะ ได้มากกว่านะครับได้อัตราการไหลมากกว่าสี่สิบเจ็ดลิตรนะครับหรือว่าอยากจะได้กรองพิเศษนะครับเป็นการเป็นกรองแยกน้ำนะครับที่สามารถแยกความชื้นออกจากน้ำมันได้นะครับก็ให้ทุกทางลูกค้านะครับติดต่อเข้ามาทางเพจได้นะครับบอกความต้องการได้อยากจะได้ รถที่มีกว้างกว่านี้นะครับผมหรือว่าไอเขาเรียกว่าอยากได้ รถเนี่ยที่มันดูดได้เร็วกว่านี้มากกว่านี้นะครับหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะอยากได้แยกน้ำนะครับซึ่งเจ้าตัวกรองตัวนี้นะครับกรองขาดูดเนี่ยเขาเรียกว่า suction filter หรือกรองขาดูดเนี่ยตัวนี้มันสามารถถอดล้างได้นะครับถอดล้างได้จนกว่ากรองจะเปื่อยนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับวิธีการถอดล้างนะครับเราก็ขันไอ้ไขออกเลยนะครับไขออก แค่นั้นเลยนะครับไขออกมาปุ๊บแล้วเราก็นะครับทำความสะอาดล้างตัวนี้ก่อนนะครับซึ่งตัวนี้เราจะมองเห็นได้ชัดอยู่แล้วถ้ามันตันนะครับมันตันมันก็จะเห็นอยู่แล้วว่ามันดำมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ถอดมานะครับเทน้ำมันเก่าออกล้างให้มันสะอาดนะครับใสแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็คือจะพร้อมแล้ว เนาะแล้วก็ตัวนี้ถ้าสมมุติว่ามันตันนะครับมันถอดอย่างนี้นะมันดึงออกอย่างนี้เลยนะครับผม ตัวนี้ถ้าถ้าสมมติว่ามันตันเราก็จะเห็นผ่านตัวใสอย่างที่ผมบอกเนาะตัวนี้ถ้ามันตันเราก็เอามาล้างนะครับล้างน้ำมันไฮดรอลิกหรือว่าล้างน้ำมันโซล่านะครับล้างออกนะครับล้างได้นะครับล้างกี่ครั้งก็ได้นะครับจนกว่ากรองตัวนี้จะเปื่อยนะครับหรือว่าขาดฉีกขาดเราก็ควรจะเปลี่ยนนะครับซึ่งตอนเราเปลี่ยนเนี่ยเราเปลี่ยนเฉพาะเจ้าตัวไส้กรองอย่างเดียวนะไอตัวนี้มันไม่ต้องเปลี่ยนนะคือเราเอากรองตัวใหม่มานะครับขอให้มันเป็นกรองไซส์เนี่ยใส่เข้าไปนะครับใช้งานได้แน่นอนนะครับไม่มีปัญหาส่วนถ้าเรายิ่งเปลี่ยนตัวอ่ะเขาเรียกว่าอะไรถ้าเรายิ่งล้างทำความสะอาดเจ้าตัวกรองขาดูดบ่อยๆนะครับ เจ้าตัว Return Filter ของเรานะครับหรือว่าเจ้าตัวกรองขากลับของเราเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าจะมีอายุการใช้งานที่นานขึ้นเนื่องจากว่าสิ่งสกปรกเนี่ยมันไม่ไปอุดตันนะครับแล้วมันก็จะไม่เข้าไปสู่กรองเขาเรียกกรองขากลับได้เยอะมากนักนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วถ้ามันตันเมื่อไหร่นะครับต้องเปลี่ยนเมื่อนั้นนะครับมันไม่สามารถที่จะถอดมาล้างได้อย่างที่ผมบอกถ้าเกถึงสีแดงเมื่อไหร่ก็ถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับส่วนถ้าลูกค้าท่านใดนะครับมีข้อมูลเขาเรียกว่ามีข้อสอบถามข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อหาทางเราได้ที่ ไลน์ แอดนะครับหรือว่าเพจ Facebook ของเรานะครับหรือว่าจะเป็นเบอร์ติดต่อโทรศัพท์ทางด้านล่างนี้เลยที่ผมขึ้นให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเลือดของเรานะครับปราศจากคอเลสเตอรอลหรือไขมันเนี่ยมันดีต่อร่างกายเรายังไงนะครับน้ำมันไฮดรอลิกนะครับที่ปราศจากสิ่งสกปรกนะครับและปราศจากความชื้นนะครับก็จะดีต่อเครื่องจักรอย่างนั้นนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมสัตยารักตระกูลยุทธยานะครับและเพจ Lucky Star Hydraulic ขอลาไปก่อนนะครับพบกันในโอกาสหน้าในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ